ช่วงรายการ สิบ คำถาม Q and A ของ Rolex คำถามที่คุณไม่เคยได้รับคำตอบมีอยู่ที่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ มาดู สิบ คำถามยอดฮิต แต่ว่ามีคำตอบเชิงลึกอยู่ที่นี่เลยนะครับ คำถามแรกนาฬิกากลไกของ Rolex เนี่ยมีทั้งหมด กี่ประเภทนะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับว่านาฬิกา Rolex มีกลไกที่ถูกพัฒนามาทั้งหมด สาม แบบนะครับ เป็นแบบไขลานคือดั้งเดิม แบบที่สองคือเป็น automatic และแบบที่สามเป็นระบบควอตซ์นะครับ กลไกของนาฬิกา Rolex เนี่ยที่นิยมมากที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับคือ automatic แต่เราไปดูกันก่อนนะครับว่าจุดเริ่มต้นของนาฬิกา Rolex เนี่ยมันพัฒนามาจากกลไกไขลาน ต่อจากนั้นเนี่ยกลไกไขลานเนี่ยถูกพัฒนาโดยการเก็บสำรองพลังงานโดยการแกว่งข้อมือของเราแบบง่ายๆแค่นี้นะครับ นาฬิกาของคุณเนี่ยจะเดินได้แบบไม่มีวันจบสิ้นถ้าคุณใส่ไว้ตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นนาฬิกา automatic ปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดสำหรับเครื่องของ Rolex ข้อที่สอง กลไกการทำงานของ Rolex มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ มีครับ ให้ดูนาฬิการุ่น Cosmograph ก่อนนะครับ ในอดีตนะครับ นาฬิการุ่น Cosmograph หรือเราเรียกว่าเป็นเครื่องฟังก์ชันแบบจับเวลานะครับ จะต้องไขลานก่อน ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณเห็นรุ่น Daytona เหมือนในข้อมือของผมแบบนี้ เป็น auto ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอมันในรุ่นสแตนเลสตัวเรือนทองคำหรือสองกษัตริย์ก็ตามนะครับ เป็น automatic ทั้งหมด พัฒนามาจากไขลานสู่ automatic สำหรับข้อที่สามนะครับ ข้อนี้น่าสนใจมากเลย นาฬิกา Rolex เนี่ยผลิตอยู่ที่ไหน แน่นอนละครับ นาฬิกา Rolex เราจะเข้าใจว่ามันอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แบ่งออกเป็น สี่ สถานที่นะครับ หนึ่ง Head Office อยู่ที่เจนีวา หรือเรียกว่าอากาเซียสก็ได้นะครับ เป็นสถานที่ที่ทำการซื้อขายออกแบบ หรือใส่นวัตกรรมเทคโนโลยีอยู่ที่นั่นทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเรียกว่าเป็น Head Office ในที่ที่สองนะครับยังอยู่ที่เจนีวา สถานที่นี้นะครับคือ Geneva Planless Quartet ทำเกี่ยวกับตัวเรือนและสายทั้งหมด นาฬิกาบนข้อมือของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนทองคำตัวเรือนสแตนเลสจะขึ้นรูป ทำโลหะอยู่ที่นี่เท่านั้นนะครับ สถานที่ที่สามนะครับ อยู่ที่เบียนเน่เป็นสถานที่ที่ออกแบบกลไกและก็ประกอบเกี่ยวกับกลไกการทำงานของนาฬิกาบนข้อมือของเราทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลไกไขลาน automatic หรือควอตซ์เนี่ยอยู่ที่นี่ทั้งหมด ที่นี่ยังมีทีมงานที่ประกอบกลไกของเครื่องเนี่ยมากกว่า สองพัน คนนะครับ ใช้คนเยอะมากเลยนะครับในการสร้างกลไกให้มาอยู่บนนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง ส่วนที่ที่สี่นะครับชื่อว่าเชนบวก เพราะฉะนั้นในสถานที่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับความสวยงามของนาฬิกา Rolex ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับว่าเราจะแยกแยะออกมาเป็นสี่อย่างที่ที่หนึ่งคือทำเรื่องของการซื้อขายแล้วก็คิดถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีทั้งหมดเรียกว่าเป็น Head Office นะครับ ที่ที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรือนและสาย ส่วนที่ที่สามนั้นยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกลไกและที่ที่สี่ก็เป็นเรื่องของความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีและการออกแบบหน้าปัดให้มันดูแตกต่างไปจากรุ่นเดิมๆ ข้อที่สี่นาฬิกา Rolex บนข้อมือของเราขัดลบรอยได้หรือไม่ คำตอบคือได้ แบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ ขัดลบรอยและเติมลบรอย นาฬิกาของคุณถ้ามันมีรอยหนักหรือเป็นหลุมลึกนะครับ คุณต้องเติมเพื่อลบรอยนั่นเอง วิธีการเติมเนี่ยให้ดูวัสดุของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่เป็นเหล็กเบอร์ สามหนึ่งหก แอล หรือ เก้าศูนย์สี่ แอล Pink Gold Yellow Gold White Gold ต่างๆนะครับ ต้องใช้วัสดุที่เป็นประเภทเดียวกัน และมีเปอร์เซ็นต์ของทองเท่ากันด้วยนะครับ เป็นขนแมวก็ขัดลบรอยนะครับ ถ้าเป็นหลุมลึกหรือเป็นรอยหนักนะครับ ให้เติมลบรอย ข้อที่ห้า เราต้องไขลานนาฬิกาทุกวันหรือไม่ ไม่ต้องครับ คำตอบของเราคือง่ายมากเลยนะครับ ถ้าคุณใส่ทุกวันคุณไม่ต้องไขลานนะครับ แต่ถ้าคุณใส่วันเว้นวัน คุณก็ไม่ต้องไขลานนะครับ แล้วคุณจะต้องไขลานมันเมื่อไหร่ล่ะ นาฬิกาโดยปกตินะครับ ในรุ่นเก่าๆ อดีตนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ กว่าถึง สี่สิบ กว่าชั่วโมง ถ้าผมพูดถึงรุ่นเก่ามากนั้นคือแสดงว่าเป็นระบบไขลานนะครับ เพราะฉะนั้นไขลานคือไขวันต่อวัน ถ้านาฬิกาของคุณเป็น automatic เราลองมาทำความเข้าใจกันแบบนี้ดีไหมครับ นาฬิกาของคุณถ้าเป็นก่อนปี สองพันสิบ นะครับ แสดงว่านาฬิกาของคุณเนี่ยอย่างน้อยต้องอยู่ได้ สอง วันหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่คือปี สองพันสิบ up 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 ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นาฬิกาของคุณโดยมากแล้วจะอยู่ได้เกือบ สาม วันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้านาฬิกาของคุณเป็นรุ่น Rolex Submariner นะฮะ รหัสของเขาคือ หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ ยังไงก็ต้องอยู่ได้ สอง วันนะครับ แต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นรหัส หนึ่งหนึ่ง หกหกหนึ่งศูนย์ ล่ะ มีหนึ่งเพิ่มขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งตัวจะเสถียรมากขึ้นนะครับ แต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นรหัส หนึ่งสองหกหกหนึ่งศูนย์ ล่ะ จะอยู่ได้สามวัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งแยกยุคของนาฬิกาของคุณให้ได้นะครับ ข้อที่หกนะครับ นาฬิกาของคุณจะเดินช้าหรือเร็วมากแค่ไหนล่ะ คุณจะรู้ได้อย่างไรถึงจะต้องล้างเครื่อง คำตอบของมันคือให้คุณวัดหน่วยเป็นต่อวันต่อสัปดาห์และต่อเดือน ถ้ามันจะ work ที่สุดคือบวกลบช้าเร็ววันหนึ่งไม่เกินสิบวินาทีนะครับ แต่ถ้าหนึ่งเดือนล่ะ นาฬิกาของคุณหนึ่งเดือนถ้าช้าประมาณสักห้านาทีผมคิดว่ามันโอเคนะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้คุณผิดนัดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเทียบหน่วยเป็นวันก็จะง่ายที่สุดนะครับ คือวันหนึ่งบวกลบไม่เกินสิบวินาที อันนี้ work ที่สุดครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ หัวใจสำคัญของคำว่า Rolex เราดูกันที่ตรงไหน หัวใจสำคัญของ Rolex นะครับ เวลาพูดถึงคำว่า Rolex เนี่ย มันคือความเสถียรและเที่ยงตรงของ Rolex ให้ความสำคัญในระดับที่เรียกว่าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ นาฬิกาปัจจุบันของ Rolex เนี่ยถูกพัฒนาเรียกว่าซุปเปอร์เสถียร คือบวกลบช้าเร็วเนี่ยไม่เกิน สอง วินาทีต่อ หนึ่ง วันนะครับ หรือที่เราเรียกว่า ซี โอ เอส ซี ใช่ไหมฮะ ย่อมาจาก Superlative Chronometer Official Certified อันเนี้ย Rolex พูดได้อย่างเต็มภาคภูมิเลยนะครับ หัวใจของ Rolex คือมาตรฐานค่าความเที่ยงตรงและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเอง ข้อที่แปดครับ นาฬิกาของคุณถ้าไม่ได้ใส่คุณจะเก็บรักษามันด้วยวิธีการแบบไหน คือการคงสภาพนาฬิกาของคุณต้องทำอย่างไร นาฬิกาของเรานะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ มันจะอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณเก็บนาฬิกาในเบื้องต้นเนี่ย คุณจะเก็บมันอยู่ในเซฟก็คือที่ที่ปลอดภัยก็ทำได้นะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในเซฟเนี่ยเป็นที่ที่เก็บความชื้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเซฟของเรานั้นมันเป็นโลหะนะครับ ภายในของเซฟก็ยังเป็นปูนเพื่อถ่วงให้เซฟน่ะมันมีน้ำหนัก คุณเก็บทิ้งไว้โดยไม่ได้รับอากาศแบบปกติเนี่ยจะทำให้นาฬิกาของคุณได้รับความชื้นนั่นเองนะครับ ยิ่งนาฬิกาของคุณอยู่ในเซฟและเซฟอยู่ในห้องนอนของคุณนะครับ ที่เปิดแอร์ทุกวัน อันนี้ยิ่งเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นคุณควรใส่กันชื้นเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับนาฬิกาของคุณ การทำให้นาฬิกาของคุณห่างจากความชื้นได้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมสนับสนุนให้คุณใส่นาฬิกามันอย่างสม่ำเสมอนะครับ สม่ำเสมออย่างไร อย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์หนึ่งคุณควรหยิบออกมาบริหารมันบ้างนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใส่นาฬิกาของคุณ คุณมีเครื่องหมุน automatic ก็ทำได้นะครับ การสม่ำเสมอเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องทำให้อุณหภูมิของนาฬิกาของเราเนี่ยมันห่างจากความชื้น อันนี้คือข้อแรกนะครับ อันดับที่สองคือคุณต้องบริหารกลไก automatic นาฬิกาบนข้อมือของคุณให้มันมีการเหวี่ยงโดยสม่ำเสมอนะครับ การเหวี่ยงโดยสม่ำเสมอทำให้ น้ำมันในกลไกของคุณน่ะมันไม่เหนียวข้นจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาของเราแทนที่จะใส่ได้อย่างยาวนานเป็น สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วค่อยล้างเครื่องนะครับ คุณเก็บไว้อย่างเดียวเนี่ยแค่ไม่เกิน ห้า ปีคุณก็ต้องล้างเครื่องแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณควรบริหารนาฬิกาของคุณด้วยการมีแล้วต้องใส่ ข้อที่เก้านาฬิกาแบรนด์ Rolex เปลี่ยนบุคลิกจากเดิมไปเป็นแบบใหม่ได้หรือไม่ คำตอบคือแน่นอนครับ คุณทำมันทั้งตัวเรือนเปลี่ยนขอบใส่เพชร เปลี่ยนสายรวมถึงปรุงแต่งมันเข้าไปเนี่ยคุณทำได้ทั้งหมด นาฬิกา Rolex จุดเด่นของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ความดั้งเดิมของเขาเนี่ยอยู่มาเป็นเกือบร้อยปีนะครับ แต่ว่าคุณเคยสังเกตไหมครับว่านาฬิกา Rolex เป็นนาฬิกาประเภทที่เปลี่ยนขอบเพชร ได้แบบมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นความนิยมที่มีมาแต่ก่อนนะครับ การเปลี่ยนขอบเพชรเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเอาของเดิมออก และเอาของใหม่ใส่เข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำ After Diamond สำหรับ Rolex เนี่ยมีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่การทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสายนี่สิเป็นเรื่องใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สร้างความต่างให้กับนาฬิกาบนข้อมือของเราเนี่ยอยู่ที่ไอเดียและความคิดนั่นเองนะครับ โดยมากแล้วจะนิยมถอดสายออกไปเก็บไว้ และทำสายหนังในประเภทต่างๆ เข้ามานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการทำรูปแบบพวกนี้เป็นการทำโดยการเปลี่ยนบุคลิกเข้าไปในแบบชั่วคราว หลังจากที่เราเบื่อสายหนังเราจะกลับมาเหมือนเดิมก็ย่อมทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกา Rolex เนี่ยเปรียบคล้ายๆกับเลโก้นั่นเองนะครับ มีการถอดเข้าใส่ของใหม่เข้าไป ประกอบปรุงแต่งให้มีความเป็นบุคลิกเฉพาะตัวสำหรับเราอันนั้นทำได้นั่นเอง ข้อที่สิบนะครับ ถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการ service นาฬิกาบนข้อมือของเราจะ service ที่ไหนได้บ้างครับ ง่ายมากเลยครับ นาฬิกาของคุณบนข้อมือเป็นแบรนด์ Rolex ให้คุณเข้าไป service ที่ Rolex ไงครับ แต่ผมจะบอกว่ามีทางเลือกให้กับคุณอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกของคุณคือช็อปที่เขารับ service นาฬิกาต่างๆนะครับ เพียงแค่คุณนำนาฬิกาของคุณเนี่ยเข้าศูนย์ service ที่ไหนก็ได้ครับ ที่ที่เขามีเครื่องเทียบเวลา หรือเครื่องเทียบเคียงค่ามาตรฐานกับนาฬิกาบนข้อมือของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ซ่อมที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานจริงๆ ในการวัดค่าของนาฬิกาบนข้อมือของคุณนะครับ การให้บริการของศูนย์ซ่อมเนี่ยจะต้องเช็คเทียบเคียงค่ามาตรฐานตรงนี้ออกมาเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่านาฬิกาของคุณเนี่ยจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Rolex นะฮะ เป็นนาฬิกาที่มีมูลค่าที่แพง คุณจะใช้มันด้วยความสุขแน่นอน ถ้าคุณรู้วิธีการใช้ และรู้วิธีการ service นาฬิกาบนข้อมือของคุณนั่นเอง สรุป สิบ คำถาม Q and A นะครับ เป็นเรื่องของการใช้นาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการได้มาซึ่งนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง และใช้งานอย่างไรให้คุ้มค่ารวมถึงวิธีการ service ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง service เป็นเรื่องของการบริการหลังการใช้งานอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณไม่รู้คุณอาจจะเสียเงินเยอะมาก เพราะว่านาฬิกาของคุณถ้าหลักล้านเนี่ยคุณคิดดู service ครั้งหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเป็นแสนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทั้งนาฬิกากลไกและความรู้ต่างๆ ก็คอมเมนต์ผมมาได้นะครับ ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะดูวิดีโอในครั้งต่อไปพบกันกับผม Lek Mano